ค่ะต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศการจัดชั้นเรียนนะคะในช่วงชั้นอายุต่ำกว่า3ขวบนะคะเชิญค่ะอันนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะซึ่งเราจัดให้สำหรับเด็กอายุ2ขวบนะคะเราก็จะผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะคะซึ่งจัดไว้ให้ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะ ได้ตรวจวัดอุณหภูมินะคะฝั่งนี้จะเป็น ที่ทำงานหรือว่าโต๊ะทำงานของคุณครูนะคะซึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหลักเมืองนะคะห้องเด็กเล็กจะมีบุคลากรทางการสอนอยู่4ท่านนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมุมการจัดการเรียนสอนแบบ DLTV นะคะ DLTV จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้เราจะจัดการเรียนการสอนนะคะผ่านทางไกลนะคะ อันนี้ก็จะมีมุมนะคะน้ำหนักส่วนสูงนะคะซึ่งเราจะใช้วัดน้ำหนักส่วนสูงนะคะเพื่อที่จะบันทึกภาวะโภชนาการสำหรับเด็กนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุม โครงสร้างนะคะ มุมโครงสร้างนะคะของคณะกรรมการหรือว่าทำเนียบนะคะแล้วก็คณะครูนะคะ ต่อมาจะเป็นมุมบล็อกมุมของเล่นเด็กนะคะผลงานหนูน้อยค่ะอันนี้จะเป็นมุมบล็อกนะคะที่จัดไว้ให้เด็กเล่นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมุมดนตรีนะคะมุมดนตรีจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมุมดนตรีนะคะให้เด็กๆได้เล่นนะคะ ต่อไปจะเป็นมุมเกมการศึกษานะคะเกมการศึกษาคุณครูเขาก็จะจัด วัสดุเกมการศึกษาเพื่อให้เด็กๆได้เล่นและพัฒนาความ สร้างสรรค์นะคะในด้านสติปัญญาต่อไปจะเป็นมุมตุ๊กตานะคะอันนี้จะใช้ในการเล่นบทบาทสมมตินะคะของเด็กๆนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น ล็อกเกอร์นะคะที่ใช้เก็บที่นอนเด็กนะคะโดยคุณครู จะมีติดนะคะ สัญลักษณ์ของเด็กๆก็คือรูปหน้าของเด็กๆนะคะเด็กๆจะได้จำได้ว่าอันไหนของตัวเองนะคะ อันนี้จะเป็นล็อกเกอร์สำหรับเก็บ ชั้น กระเป๋านะคะ อันนี้จะเป็นช่องเก็บกระเป๋าให้เด็กๆนะคะคุณครูก็จะติดสัญลักษณ์ของเด็กๆนะคะเพื่อจะให้เด็กๆได้จำได้นะคะว่าตัวไหนของตัวเองนะคะ จะเป็นชั้นวางกระเป๋านะคะ จัดไว้ให้สำหรับเด็กๆนะคะ จากนั้นมุมนี้จะเป็นมุมหนังสือนะคะ มุมหนังสือที่เราจัดให้เด็กๆหรือคุณครูเวลาเล่านิทานและให้เด็กๆเปิดนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะเราจะสอนเด็กๆนะคะอันนี้จะเป็นบรรยากาศของห้อง เด็กอายุต่ำกว่า2ขวบนะคะ บรรยากาศข้างบนนะคะ ตกแต่งนะคะ ให้มีสีสันนะคะ สวยงามนะคะ เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะ เด็กปฐมวัยเราจะใช้สีสันในการตกแต่งนะคะ ต่อมาห้องครัวค่ะ อันนี้จะเป็นประตูนะคะ ทางออกมาสู่ห้องครัวนะคะ ห้องครัวหรือว่าห้องอาหารสำหรับเด็กนะคะ อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวของเรานะคะ ก็จะมีโต๊ะอาหารนะคะ มีเก้าอี้นะคะ ให้เด็กๆได้นั่งรับประทานอาหารนะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ ให้เด็กๆได้รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็ตามด้วยที่ดื่มน้ำเด็กนะคะ มีแก้วน้ำนะคะ มาฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนะคะสำหรับครูและก็เด็กๆนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำครูนะคะนี่จะเป็นห้องน้ำครู ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำเด็กนะคะ ซึ่งเราอยู่ในช่วงขอปรับปรุงอยู่นะคะ ห้องน้ำประตูผุนะคะทางเราก็ของงบประมาณกำลังจะปรับปรุงอยู่นะคะอ่างล้างมือล้างหน้าเด็กนะคะ อันนี้ในส่วนของผ้านะคะ เวลาเด็กๆทานข้าวเสร็จล้างมือเขาก็จะมีผ้าเช็ดนะคะ เช็ดมือนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บแปรงฟันเด็กนะคะ ซึ่งช่วงนี้ไม่มีเด็กมาเรียนเราก็เก็บแล้วก็เราก็ทำความสะอาดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ขึ้นรานะคะ แล้วก็ไม่ให้มันอับชื้นนะคะ โดยจะมีติดวิธีแปรงฟันให้เด็กๆดูด้วยนะคะฝั่งโน้นค่ะ ห้องครัวห้องแปรงฟันเสร็จแล้วนะคะทั้งสองห้องนะคะ ต่อไปก็จะเป็นห้องสำหรับเด็กอายุ 3-5 ขวบค่ะ